เคยได้ยินที่ใครเขาพูดมา อยากรู้ความจริงต้องจ้องมองที่ตา เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจ ฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ เธออยากจะหลอกใครก็ตามใจ แต่อย่ามาหลอกฉันเลย ถามคำตอบคำทุกๆครั้งที่ฉันนั้นอยู่กับเธอฉันพูดไม่ออก ยิ่งเธอเข้ามาอยู่ใกล้ๆหัวใจฉันเต้นตลอด ก็เหมือนว่าเธอน่ะคิดอะไร แต่เธอไม่เคยบอกเลยอะ เคยได้ยินที่ใครเขาพูดมา อยากรู้ความจริงต้องจ้องมองที่ตา เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจ ฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ เธออยากจะหลอกใครก็ตามใจ แต่อย่ามาหลอกฉันเลย
ผมกับการทำงานด้วยกันมาเยอะครับ แล้วผมรู้สึกว่าแค่มองตาก็รู้แล้วว่าจะต้องไปทางไหนอะไรยังไง
ใช่ไหนสมมติมองตาสิปึ๊บไปทางไหน
แบบอยากให้แบบผีดมแบบอยากให้แบบผีดม
ใจมันไม่ค่อยดีเป็นบางครั้งคราวใจมันตึกตักบอกคุณหมอครับช่วยผมที บางทีหายใจไม่ค่อยสะดวกแปลกๆที่ใจแต่ไม่ได้ปวดบางทีก็เหมือนข้างในมันแปรปรวนถูกไหม ไม่ต้องใส่ stethoscope ก็ได้ยินหัวใจชีพจรที่เต้นรัวๆไม่บอกก็รู้เพราะอะไรมันจะเป็นเฉพาะตอนที่เจอกับเขานะใช่ไหม อาการคนตกหลุมรักชัดชัดไม่ต้องว่าอะไรมากมายตกหลุมรักชัดชัดไม่ใช่หมอก็พอเข้าใจลองได้ตกหลุมรักแล้ว
有没有听清楚呢？刚刚说的是什么？
อารมณ์แบบว่าภาษาไทยแบบบ้า
อุ้ยดูเซียนดูเซียนเอ้ยดู เป่าแล้วเอาเป่าแล้วครับ
อาการแบบนี้ไม่เคยจะเจอ ยิ่งไม่มีใครที่ทำให้ผมต้องเพ้อไม่หลับไม่นอน อุณหภูมิไม่สูงแต่ใจมันร้อนอยากจะหน้าเขาอยากไปหาเขาเท่านั้นเลย
บางทีหายใจไม่ค่อยสะดวกแปลกๆที่ใจแต่ไม่ได้ปวดบางทีก็เหมือนข้างในมันแปรปรวน
ช่วยหน่อยดิ
ไหม
เออไอจิ๋ว จริงๆแล้วมึงชื่ออะไรนะ
ไม่ต้อง
ไอจิ๋วอะ
ชีพจรที่เต้นรัวๆไม่บอกก็รู้
จิ๋ว
มันจะเป็นเฉพาะตอน
ดู
พี่ออฟจิ๋วมากปะ จิ๋วมากปะ จิ๋วมากปะล่ะ จิ๋วมาก
ของแบบปีน่ารักนะเนี่ยเห็นปะทำไมฉันก็เลือกให้เธอดีจะตายแบบปี
ออฟพี่ออฟพี่ออฟแล้วมันจะไม่
พี่ออฟว่ะ เฮ้ย
ชอบเวลามองหน้ากันอะ อีกรอบได้ปะ
แบบปีมันตลก
เอา หนูกินข้าวกับใครเขาลูก
กินกับเพื่อน
เพื่อนเยอะเลย
แกงเขียวหวาน
ไปแล้วเขียนไปแล้วน้องการพี่เขียนไปแล้วครับ พี่เขียนไปแล้ว
他的8000万还没有存够哦。
น้องพูดสิน้องพูด น้องกันด้วยน้องกันด้วยน้องกันก็สนิทสนิทครับเจอกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆเขาอ่ะผมว่าไอการเองอ่ะทำให้ตัวผมโตขึ้นมากเลยนะโตขึ้นจริงๆโตขึ้นในการทำงานแบบโคตรๆเลยอยู่ดีก็เป็นคนใจเย็นอ่ะจากเป็นคนที่ใจร้อนมากๆอ่ะอยู่ดีก็ เป็นคนที่ทนกับอะไรได้ทุกเรื่อง เป็นคนที่เข้าใจอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเขาก็มีส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมเป็นแบบนั้น
เมื่อไหร่เราจะแต่งงานกันอะไรนะ สินสอดกันอย่างต่ำ80 ล้าน
เงิน80 ล้านครบหรือยัง
大家可以猜一下这句话什么意思，也就是我们刚刚就在问他的8000万存够了吗？